ตรวจแบบ
ตรวจโควิดกันก่อน
สัมภาษณ์นี่พี่ไมค์เป็นรุ่นพี่ในคณะของผมแล้วก็เค้กนะ
พิงพิงค่ะ
อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
ทำวงไหน
วันวันอะไร
วันนี้ขนตาเด้งมาก
ตอนนี้เราก็ถึงที่โลแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับการออกกองมาถึงแล้วไม่ได้มาถ่ายได้เลยนะครับ
ใช่เราต้องมีการตรวจโควิดก่อนนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะไป
ตรวจแบบ
ตรวจโควิดกันก่อน
ไม่เคยมาก่อน
ไม่เคยตรวจมาก่อน
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจจะทำไมคะ
ไม่ได้ตรวจโควิดห้ามเข้า
จะไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะเดี๋ยวต้องไปตรวจโควิดกันก่อนค่ะ
เออ
เยอะต้อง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 ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กั้นหายใจใช่ไหมคะ
เป็นน้องที่ดีส่งไอ้นี้ไปตายก่อน
ห้ามขยับเลยใช่ไหมคะ อ้าปากนิดนึงอะค่ะโอ๊ยขอโทษค่ะ
สัมภาษณ์ ให้หน้าตาเป็นคำตอบ
ไม่ไม่เจ็บอย่างที่คิดไม่ขนาดนั้น
เงยหน้า
เลย
อ้าปากกั้นหายใจ เออไม่เจ็บเท่าที่คิด
อ๋อ
รู้สึกคันจมูกมากกว่า
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ข้างในบ้านแล้วนะคะ
เพราะโชคดีนะครับที่ผลตรวจของพวกเราและทุกคนในกองนะครับ
ใช่เป็น
negative
ใช่รอดตัวไปนะคะ
ตอนนี้ก็รอแต่งหน้าทำผมนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรามาทำอะไรสักอย่างครับที่เกี่ยวกับเพลงใหม่และเกี่ยวข้องกับการถ่ายวิดีโอ
ไม่อะไรวะ
นั่นสิ นี่ครับ ถ้าใส่แมสแต่งหน้าได้จะใส่นะครับ
โอ้โหแล้วเราจะแต่งยังไงล่ะ นี่คือก็เห็นตาแล้ว
ก่อนนี้เห็นตาเหรอ
ผมปิดตาไปไม่ได้ตัดมาสามเดือนกว่า
วันนี้ไม่มีถ่ายงานก็ไว้หนวดด้วยวันนี้ มาถ่ายงานก็เลยโกน
ในที่สุดก็โกนหนวด
นี่นะครับพี่เสือ เป็นผู้กำกับของเราวันนี้ครับ
สวัสดีครับผมเป็นแฟนเพลง
ของ Serious Bacon เหรอครับ
คิดวงอื่นไม่ทันในหัวกำลังไม่ทันเคยยังเคยเคยคุยกันเลยว่าแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
ทำวงไหน
วันวันอะไรส่งอะไรมาเนี่ย เพราะเพลงแรกมันคือตัดแว่นใช่ไหม
ใช่ครับ อุ้ยจริงเหรอครับสวัสดีครับพี่ใหม่
แล้วตอนแรกอะนึกชื่อเพลงมันแบบต้องเอ๊ะอะต้องแบบติดหูเฉย
ตรงเราไม่ค่อยฟังเพลงไทยนะแต่ว่าเราชอบเราชอบเพลงต่างประเทศ
ขอบคุณครับพี่ใหม่นี่พี่ใหม่เป็นรุ่นพี่ในคณะของผมแล้วก็เค้กนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขายังไม่ถามเลยเยอะหรอ
พิงพิงค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาเล่นให้ บรรยากาศของกำแพงในห้องหล่อ เนี่ยครับก็เป็นพื้น ในห้องนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาเล่นให้ นะครับ พระเอกในเชิง เอ็ม วี ของเราครับ
วันนี้ขนตาเด้งมาก อืม
อกผ้า
ร้อนร้อน
น้ำหก
อันไหนโฟโต้ชูตหนึ่ง มองหน้าต่างอีกหนึ่ง
ว้าว
อันนั้นแน่ สวัสดีค่ะ Serious Bacon เมือง เค้ก
เอาน้องมานั่ง
แสงแดดยามเช้า
ใช่บรรยากาศ
ทำอะไรอ่ะ
นี่มีฉากต้องเล่น
เราเล่นมือนี้เหรอ แล้วกีตาร์อันนี้มันทำไมเป็นไง
wireless ไร้สาย
ไร้สายของจริง
กีตาร์บลูทูธ
อุ้ยตรงนี้มีแบบแสง flare อะแบบ
ได้ดิ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฮัลโหล
เธอเธอไปทางไหนเธอไปทางนี้เหรอ
ครับ แต่เราก็ข้างหลัง เจ็ดโมงเช้าถ่ายสีตอนเจ็ดโมงเช้า
จริงๆก็เล่นผิดได้เลยนะมือนี้ไม่เห็น
เล่นให้ถูกไว้ก่อน
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาถ่ายวันนี้
ดีใจมากเพราะว่าเราชอบเพลงของน้องอยู่แล้วรู้สึกเหมือนภูมิใจในตัวน้องอะไรอย่างนี้แบบเป็นรุ่นน้อง
เหมือนเลี้ยงเลี้ยงลูกโต
ใช่เห็นแบบการเติบโตอะไรอย่างนี้เพราะว่าเห็นตั้งแต่น้อง cover ไม่รู้ทำไมนี่
ใช่ ซึ่งพี่ไมค์เป็นนางเอก เอ็ม วี น้องจี้น้องจี้ก็เล่น เอ็ม วี ของคอปเตอร์มาก่อน ใช่เราได้
แต่ว่าส่วนตัวก็คือชอบวงนี้แหละชอบเสียงพี่เค้กมาก
นี่
โอ้ย
หนูชอบฟังเพลงนี้เนี่ยไม่น่าไปรักเธอเลยแบบ
เอ๊ะ
เอ้ยอันนั้นมันมันของอีกคนนึงนี่นะผิดวงผิดวงผิดวง
น้องฟังเพลงเราจริงหรือเปล่าเมือง
ฟังจริงๆนะฟังจริง
สุดยอดพี่ไมค์ก็มีเพลงให้ฟังเพลงพี่ไมค์
ๆเอ้ยยังหมด
เพลงชื่อว่า Have You Ever นะคะแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่เพิ่งออกชื่อเพลง Pluto Bay
เพราะมากค่ะ
ซึ่งฟังได้ที่ไหนบ้างคะ
ที่ทุกช่องทางของพวกสตรีมมิ่งออนไลน์ได้หมดเลย
ไปฟังกันได้ค่ะทุกคน
Yeah.
ผมกำลังถ่ายครับสัมภาษณ์กันอยู่ที่ซอน vlog ซอน vlog ครับทุกคน ตอนนี้พวกเราก็ถ่ายส่วนของพวกเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับบ้านกัน แล้วก็ตอนนี้เพลงของพวกเราก็ออกมาแล้วนะครับ เพลงจะกลับไปดีกับเขาก็บอก
ใช่ ทุกคนก็ไปดู เอ็ม วี นี้ได้นะคะใน channel ของ Box Music นะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าฟังเพลงได้ในทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราวงวันวันต่อไปด้วยนะครับ
เอ้ยผิด
เฮ้ย ยังไงก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา Serious Bacon เพลงต่อๆไปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายครับทุกคน หยุดต้องแบบ
จะกลับไปดีกับเขาก็แค่บอกรู้ตัวตลอดอีกเดียวก็คงต้องไป